สวัสดีค่ะคุณแม่แม่ วันนี้ชมพู่มีของดีมาบอกค่ะ รวมตะกร้าสินค้าขายดี ส่งฟรี ลดพิเศษจาก 239 เหลือเพียง 120 เลือกช็อปได้หลายรายการดังนี้ บรีสสีแดงและสีฟ้าอย่างละ 4 ถุง ไฮยีนขาว 4 ถุง และไฮยีนกลิ่นมาการอง 3 ถุง นมดีน่างาดำ 16 กล่อง และนมไมโล UHT 16 กล่อง น้ำมันถั่วเหลือง ตราองุ่น 3 ขวด น้ำตาลทรายขาว มิตรผล 5 ถุง รสดีรสหมูขนาด 70 กรัม จำนวน 20 ซอง ดาวนี่กลิ่นฟ้าหอมสดชื่นยามเช้า 4 ถุง ข้าวสารเบญจรงค์ขนาด 5 กิโลกรัม อิงออนสบู่มะขามผสมทองพันชั่งแท้ 6 ก้อน นอติลุสแครกเกอร์สีส้ม 4 กล่อง น้ำแดงเฮลบลูบอย 2 ขวด ซิตราชมพู 2 ขวด วาสลีนโลชั่น 2 ขวด ซุปเปอร์กาแฟแดง 50 ซอง โชกุบุตสึสีชมพู 4 ถุง ครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บดีดีครีม 1 กล่อง ไลปอนชากลิ่นมะนาว 8 ถุง โปรดีๆแบบนี้อย่าให้หลุดมือไปนะคะ สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในคำอธิบายด้านล่างได้เลยค่ะ